ข้อความจากสหพันธ์กาแลกติก การตื่นขึ้นครั้งใหญ่กำลังเกิดขึ้นแล้ว การเปลี่ยนแปลงทางแรงสั่นสะเทือนของโลกกำลังเกิดขึ้นแล้ว คำว่าการตื่นรู้ครั้งใหญ่ หมายถึงการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ หรือการวิวัฒนาการของจิตสำนึกของมนุษย์ ซึ่งครูและนักปราชญ์ทางจิตวิญญาณหลายท่าน ทำนายไว้ตลอดทุกยุคทุกสมัย แนวคิดก็คือ ในที่สุด มนุษยชาติจะต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงร่วมกันในการรับรู้ ซึ่งนำไปสู่ยุคใหม่ของสันติภาพ ความสามัคคี และการรับรู้ที่เพิ่มมากขึ้น ความเชื่อเรื่องการตื่นรู้ที่กำลังจะเกิดขึ้นนั้น สามารถสืบย้อนกลับไปนับพันปีได้ จากตำราทางจิตวิญญาณโบราณ และคำทำนายของชนพื้นเมือง ซึ่งพูดถึงช่วงเวลาที่มนุษย์จะก้าวข้ามอัตตา วัตถุนิยม และการแยกจากกัน นักคิดยุคใหม่หลายคนยังเชื่อว่าเรากำลังจวนจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนี้แล้ว นักทฤษฎีวิวัฒนาการอย่างบราบาร่า มาร์ค ฮับบรา อธิบายว่านี่เป็นช่วงมนุษย์สากล ซึ่งเราตระหนักถึงศักยภาพสูงสุดของเรา ครูสอนจิตวิญญาณ เอ็กฮาร์ต เทลเล่ พูดถึงการเกิดขึ้นรวมของจิตสำนึกจากการนอนหลับลึกแห่งการระบุตัวตนด้วยรูปแบบ หลายคนเชื่อว่าความเร็วของเทคโนโลยีในยุคข้อมูลข่าวสารที่ก้าวไปอย่างรวดเร็ว ประกอบกับวิกฤตการระดับโลกกำลังสร้างเงื่อนไขที่จำเป็นสำหรับการตื่นรู้ร่วมกัน เมื่อผู้คนทั่วโลกเข้าถึงความรู้และเชื่อมโยงกับผู้อื่นมากขึ้น เราก็ได้รับมุมมองในภาพรวมและมนุษยชาติที่เรามีร่วมกัน สิ่งนี้นำไปสู่การแสวงหาทางจิตวิญญาณมากขึ้น และการตั้งคำถามเกี่ยวกับกระบวนทัศน์ทางสังคมในปัจจุบัน ฉันเชื่ออย่างยิ่งว่าจุดเปลี่ยนที่ยิ่งใหญ่กำลังใกล้เข้ามาอย่างรวดเร็ว จุดสุดยอดในที่สุดจะเริ่มต้นกระบวนการตื่นตัว ผู้คนจะเริ่มตื่นขึ้น สิ่งที่อาจตามมาคือยุคใหม่ของการดำรงอยู่ของมนุษย์ที่โดดเด่น ด้วยความร่วมมือ ความเห็นอกเห็นใจ และการสร้างสรรค์ร่วมกับธรรมชาติ สัญญาณของการตื่นขึ้นกำลังเกิดขึ้นคือ ผู้คนจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ รู้สึกถูกเรียกให้สำรวจสติ การทำสมาธิ โยคะ และจิตวิญญาณมากขึ้น มีความโหยหาความหมาย จุดประสงค์ และความเชื่อมโยงในชีวิตลึกซึ้งยิ่งขึ้น เรื่องราวกระแสหลักกำลังถูกตั้งคำถามอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ผู้คนกำลังมองหาความถูกต้อง และถอยห่างจากลัทธิบริโภคนิยมและวัตถุนิยม การเปลี่ยนแปลงในจิตสำนึกกำลังเกิดขึ้น เมื่อเราตระหนักดีว่าเราทุกคนเชื่อมโยงถึงกันเพียงใด มีความผูกพันกับอัตลักษณ์น้อยลง และให้ความสำคัญกับมนุษยชาติที่ร่วมกันของเรามากขึ้น หลายคนรู้สึกถึงความตื่นตัวอันลึกซึ้งที่เกิดขึ้นภายใน เราตระหนักดีว่าความสุขนั้นมาจากภายใน ไม่ใช่มาจากแหล่งภายนอก กระบวนทัศน์เก่าๆ และวิธีการคิดที่จำกัดกำลังล่มสลายลง เมื่อมีมุมมองที่กว้างมากขึ้นเข้าครอบงำ ความไว้วางใจในสถาบันต่างๆลดลง เมื่อผู้คนคิดเพื่อตนเองและปฏิบัติตามความจริงของตนเอง มีคนจำนวนมากที่ออกมาพูดต่อต้านความอยุติธรรม และแสวงหาการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกในสังคมของเขา มีความรู้สึกถึงการเสริมอำนาจและความรับผิดชอบส่วนบุคคลมากขึ้น แม้ว่ากระบวนการนี้อาจดูวุ่นวายในบางครั้ง แต่ทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงไปสู่สภาวะที่สูงขึ้น เรากำลังเข้าสู่ยุคใหม่ของจิตสำนึกแห่งความสามัคคีโดยรวมแล้ว เรากำลังพัฒนาไปไกลกว่าความกลัวและสู่ความรัก สัญญาณอยู่รอบตัวเรา การตื่นขึ้นครั้งใหญ่อยู่ที่นี่แล้ว การเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของดาวเคราะห์โลกคือ ปรากฏการณ์ที่เรียกว่าการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ หมายถึงกระบวนการที่โลกและสิ่งมีชีวิตทั้งหมดที่อยู่บนนั้นกำลังวิวัฒนาการในจิตสำนึก โลกและมนุษยชาติกำลังเปลี่ยนจากความถี่ที่จำกัดของมิติที่3ไปสู่การสั่นสะเทือนที่สูงขึ้นในมิติที่5ขณะนี้โลกของเราเริ่มสั่นสะเทือนด้วยความถี่ที่สูงกว่าแบบทวีคูณ ซึ่งกระตุ้นในมวลชนตื่นตัวในจิตสำนึกของมนุษย์ เมื่อการรับรู้ของมนุษย์ขยายตัว ระบบความเชื่อที่ล้าสมัย และวิถีชีวิตที่แตกแยก ก็ถูกก้าวข้ามไป นี่เป็นการปูทางสำหรับการเกิดขึ้นของยุคใหม่ ที่มีพื้นฐานอยู่บนหลักการสากลแห่งความรัก สันติภาพ และความสามัคคี ทุกชีวิตบนโลกเชื่อมโยงกันอย่างมีพลัง ดังนั้น เมื่อจิตสำนึกของมนุษย์เปลี่ยนไป จิตสำนึกโดยรวมของสิ่งมีชีวิตทั้งหมด จึงถูกยกระดับที่สูงขึ้น แสงสว่างและพลังงานที่เพิ่มขึ้น ที่เข้ามายังดาวเคราะห์โลก ได้ก่อให้เกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ของการเปลี่ยนแปลงในทุกระดับ ทั้งทางร่างกายจิตใจ อารมณ์และจิตวิญญาณ การเคลื่อนไหวไปสู่ความถี่มิติที่สูงขึ้นนี้ ถือเป็นการก้าวกระโดดควอนตัมระดับโลกสำหรับมนุษยชาติ เป็นการสำรวจการศึกษาไปสู่ขั้นตอนใหม่ ของการเดินทางเชิงวิวัฒนาการของเรา การเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ เป็นสัญญาณว่าขณะนี้ โลกและมนุษย์กำลังสั่นสะเทือนในระดับที่สนับสนุนความรัก ความปองดอง ความเห็นอกเห็นใจ และสันติภาพมากขึ้น หมดเวลานอนแล้ว ถึงเวลาตื่นแล้ว เพิ่มการสั่นสะเทือนของคุณ ผ่านการใช้ชีวิตอย่างมีสติ แผ่ความเมตตา และกระทำเพื่อประโยชน์อันสูงสุด จิตสำนึกส่วนรวมของเรามีพลังมากกว่าเทคโนโลยีใดๆ ชะตากรรมของมนุษยชาติอยู่ในมือของเรา ตื่นขึ้นมา และจำไว้ว่าคุณเป็นใครอย่างแท้จริง สิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งแสงสว่างและความรัก ความเปล่งประกายภายในของคุณเป็นสิ่งจำเป็น ในการจุดประกายหัวใจของผู้อื่น ฉายแสงของคุณให้ทุกคนได้เห็น นี่คือจุดประสงค์ของคุณ โชคชะตาของคุณ ยินดีต้อนรับสู่โลกใหม่ เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ เราคือสหพันธ์กาแล็กติก อาโฮ ออโรราเร เอกอัครราชทูตสหพันธ์กาแล็กติก แปลโดย Boos Day อันโดย One freedom life ขอบคุณค่ะ